วิธีการใช้ยางลบไฟเบอร์นะครับ อันดับแรกนั้นเราจะต้องดูนาฬิกาของเรา มันจะมีทั้งตัวเรือนและส่วนที่เป็นสายนะครับ ผมจะใช้วิธีการถอดสกรู การขัดนั้นควรจะแยกสายออกมานอนแบตรงๆนะครับ ยิ่งใครสามารถถอดสายออกมาจากตัวเรือนได้ และทำให้มันตรงแบนราบเนี่ย มันจะเป็นการขัดที่ง่ายกว่า และในสายของนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมทำเป็นตัวอย่างเนี่ย ส่วนที่เป็นตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนที่ขัดเงา และเราจะใช้สกอตเทปใสเนี่ยครับบังในส่วนที่เงาเราต้องเล็งให้ดีนะครับ อย่างเช่นที่ผมทำแบบนี้ และเราใช้ไฟเบอร์เนี่ยขัดให้ตรงครับ เป็นเส้นตรงให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการขัดเนี่ยต้องมีศิลปะมีเทคนิคในการขัดให้ด้วยนะครับ โดยมากเราจะใช้ไฟเบอร์เนี่ยขัดในส่วนที่เป็นสายเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเส้นของการขัดเนี่ยจะเป็นเส้นตรงแยกให้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างเงี้ยสลับทีละข้างไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราทำการขัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ประกอบตัวเรือนเข้าไป และผมก็จะใช้ผ้าวิเศษของผมนะครับ ขัดในส่วนที่มันเงาตรงกลาง เป็นการเก็บลบรอยอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้นาฬิกาในส่วนที่ขัดแต่งที่เป็นลายเส้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ